แพรรี่ครับช่วงนี้นี่พระสึกกันพรึบเลย
แล้วที่สึกกันไปก็เปรียญเก้าทั้งนั้นขายขี้หน้าชิบหายขายขี้หน้าชิบหาย
อุ้ยแต่ละท่านนี่พระผู้ใหญ่เปรียญเก้าทั้งนั้นนะ
แม้แล้วพอกูเป็นกระเทยแต่งเปรียญเก้ามีปัญหากันมีปัญหากันจะเป็นจะตาย
ไม่ได้ด่าอกมันจะแตก
นอนที่สึกไปเปรียญเก้าทั้งนั้นมึงตามไปด่ากันด้วย
ตอนนั้นเนี่ยทำมาเป็นเคร่งเรื่องการบวช
บวชชายแท้บวชไม่ชายแท้ที่เอาผู้หญิงนั่นเป็นกระเทยมั้งน่ะที่สึกไปน่ะ
พระศาสนาจะดีเนี่ยมันอยู่ที่อะไรฮะ
อยู่ที่ว่าพระประพฤติตามวินัยหรือเปล่า
อืม
ช่วยไปสอดส่องกันด้วยไม่ใช่อคติทางเพศ
เออ
ไม่ใช่ต้องมาปล่อยให้กระเทยมาพูดเรื่องศาสนา
แหม เออ
ช่วยกันพูดสิ
เอาคุณสนธิยาเข้าใจแพรรี่เขาไหม
เออเออเออเข้าใจอ่ะเข้าเข้าใจแต่ท่าน
อย่าอย่าพี่เออสิ
ค่ะ
ไม่แต่คือคือเข้าใจแต่ท่านน่าจะอยู่ในในน่าไม่น่าจะสึกมานะเพราะจะช่วยแก้ไขปัญหา
ค่ะ
อืม
สึกมาแล้วสึกมาเถอะค่ะดีแล้วเพราะถ้าอยู่พูดอย่างเงี้ยเดี๋ยวจดหมายไปถึงวัดอีก จะต้องได้กราบเรียนขอความเป็นธรรมกันอีกแต่ก็ไม่ได้นำพา
เออ
สุดท้ายแพรรี่อยากจะพูดอะไรหน่อยไหมครับ
คนทำบุญส่วนใหญ่ก็ขาจรทั้งนั้นวัดเจ้าคณะจังหวัดหลายๆวัดเป็นวัดดังอยู่ได้เพราะพระศักดิ์สิทธิ์หนูอยากไม่ใช่ไม่อยากพูดว่าพระศักดิ์สิทธิ์คุ้มหัวนะคะแต่มันคือความจริงท่านไม่ได้อยู่ได้ด้วยอำนาจบารมีท่านท่านเป็นเหมือนมหาโจรในผ้าเหลืองแค่ช่วงชิงเอาลาภสักการะที่เขาเทิดทูนถวายพระพุทธศาสนาไปเพื่อการส่วนตัวเท่านั้นเองดังนั้นต้องไปปรับแก้ไขที่โครงสร้างค่ะไม่งั้นปัญหานี้จะยังเกิดอยู่